ตอนที่ 384 ชายชั่ว รนหาที่ตายชัดๆ โจโจโกรธมากคราวนี้เธอไม่มีความเกรงใจอีกต่อไปและดาบไม้ท้อในมือของเธอก็พุ่งแทงไปทางเขาทันที เมื่อเห็นเด็กน้อยตรงหน้าคุณปู่หลี่ก็ดูจะตกใจและประหลาดใจเล็กน้อย ใช่เด็กคนที่เขาเจอในสุสานเมื่อตอนกลางวันหรือเปล่านะ ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ แต่ในเมื่อมาแล้ว ฉะนั้นก็อย่าได้ออกไปจากที่นี่อีกเลย คุณปู่หลี่เลียริมฝีปากของตัวเองแววตาที่เขามองไปยังโจโจนั้นเต็มไปด้วยความโลภเธอยังเด็กขนาดนี้อายุขัยของเธอจะต้องเหลืออีกหลายสิบปีแน่ๆซึ่งเข้าทางเขาพอดีเลย เมื่อคิดถึงเรื่องนี้จู่ๆเขาก็โยนยันแผ่นหนึ่งไปที่โจโจ ฉินสวีที่เห็นเช่นนั้นก็รู้สึกเป็นกังวลขึ้นมาทันทีและกำลังจะเดินเข้าไปเขาจะไม่ยอมให้มีอะไรเกิดขึ้นกับโจโจเพียงเพราะหนูน้อยช่วยลูกชายของเขาเป็นอันขาด ทว่าฉินเลี่ยกลับดึงตัวเขาเอาไว้เขาจึงหันไปมองน้องชายของตนเองด้วยความสงสัยก่อนจะได้ยินน้องชายของเขาพูดเพียงว่าอย่าเข้าไป แล้วโจโจล่ะฉินสวีกลัวว่าโจโจจะได้รับบาดเจ็บ ให้โจโจจัดการเองเถอะหากเราเข้าไปก็มีแต่จะเป็นภาระให้เธอเปล่าๆแค่มองก็รู้แล้วว่าชายชราคนนั้นดูไม่ปกติถ้าหากพวกเขาเข้าไปมีแต่จะทำให้โจโจเสียสมาธิ ตลอดระยะเวลาที่อยู่กับโจโจมาฉินเลี่ยจึงเข้าใจถึงเรื่องนี้เป็นอย่างดี ฉินสวีคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะคิดว่ามันสมเหตุสมผลอย่างน้อยฉินเลี่ยก็เป็นคนที่ใส่ใจโจโจมากที่สุดในบ้านเขาจะต้องไม่มีทางยอมให้เกิดอะไรขึ้นกับหนูน้อยแน่ๆฮ่าฮ่า โจโจเห็นยันแผ่นนั้นแต่ก็ยังพุ่งเข้าไปโดยที่ไม่ได้มีความเกรงกลัวเลยแม้แต่น้อยเธอหยิบถั่วดำในกระเป๋าขึ้นมาแล้วโยนมันออกไป ทันทีที่ยันแผ่นนั้นปะทะเข้ากับถั่วดำของเธอมันก็ถูกเผากลายเป็นเถ้าถ่านไปทันที ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะ ดวงตาของชายชราเบิกกว้างด้วยความตกใจแต่ก่อนที่เขาจะได้คิดอะไรต่อนั้นก็มีเท้าอ้วนๆข้างหนึ่งเตะเข้าที่เข่าของเขาอย่างรุนแรง จึงทำให้เขาเซและล้มลงกับพื้น ก่อนที่เขาจะทันได้โต้ตอบโจโจก็ได้แปะยันลงบนมือข้างหนึ่งของเขาไปแล้วคุณปู่หลี่ขยับตัวไม่ได้อยู่ครู่หนึ่งจู่ๆเขาก็รู้สึกว่าปราณวิญญาณของเขาเริ่มสลายหายไปเขาตื่นตระหนกพลางพูดขึ้นว่าไม่นะ อย่างไรก็ตามโจโจไม่แม้แต่จะสนใจเขาเลยสักนิดทันใดนั้นมืออ้วนๆของเธอล้วงเข้าไปในกระเป๋าเสื้อของเขาไม่นานนักเธอก็พบบางสิ่งที่อยู่ในนั้นและเมื่อหยิบมันออกมาก็พบว่ามันคือทองคำแท่งนั่นเอง โดยมีเส้นชีวิตเชื่อมต่อกับมันอย่างแน่นหนา เมื่อเห็นเช่นนั้นแววตาของคุณปู่หลี่ก็เบิกกว้างขึ้นและพูดอย่างหวาดกลัวว่าอย่านะ อย่าอย่างนั้นหรือฝันไปเถอะ โจโจไม่ได้สนใจเขาหนูน้อยหยิบกรรไกรออกมาจากกระเป๋าแล้วตัดมันทันที ในตอนนั้นพลังชีวิตของปู่หลี่ก็เลือนหายไปทันทีและใบหน้าของเขาก็ดูหมองคล้ำลงไปมาก แค่นี้ก็เสร็จแล้วหรือเสี่ยวหวังที่ยืนอยู่ข้างๆก็ยื่นศีรษะเข้ามาถามด้วยความสงสัย โจโจพยักหน้าเขาเพิ่งจะเริ่มลงมือกับพี่สามจึงไม่ได้เป็นเรื่องที่จัดการยากอะไร เมื่อได้ยินเช่นนั้นแววตาของเสี่ยวหวังก็ดูหม่นหมองลงเธอรู้สึกอิจฉาขึ้นมาเล็กน้อย ถ้าตอนนั้นเธอได้พบกับโจโจก็คงดี เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เธอก็ก้มหน้าลงด้วยความผิดหวัง เมื่อเห็นเธอเป็นแบบนี้โจโจก็รู้สึกสงสารอยู่ไม่น้อย แม้ว่าจะจับคนเลวได้แล้วแต่เสี่ยวหวังก็ถูกเขาทำร้ายจนตายไปนานแล้วและคนที่ตายไปแล้วก็ไม่อาจฟื้นได้ชีวิตของเธอไม่สามารถเอาคืนกลับมาได้อีกแล้ว เธอกำลังพูดกับใครกันคุณปู่หลี่ที่นอนอยู่บนพื้นถามด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้งและดูอ่อนแรง เขาจำได้ว่าเมื่อตอนกลางวันเธอก็ดูเหมือนว่ากำลังคุยกับใครบางคนอยู่ที่สุสานด้วย เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เขาก็รู้สึกเย็นวาบขึ้นมาเล็กน้อย ตกลงแล้วเธอคุยกับใครกันแน่ เมื่อได้ยินเช่นนั้นเสี่ยวหวังก็โน้มตัวลงอย่างความเย้ยหยันและค่อยๆปรากฏตัวต่อหน้าของเขาพลางพูดด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็นว่าฉันเองลืมฉันไปแล้วหรือที่แกอยู่ได้นานขนาดนี้เพราะอาศัยอายุขัยของฉันเชียวนะ เสี่ยวหวังเมื่อเห็นเธอชายชราก็จำได้ทันทีเขามองไปที่เธอด้วยความหวาดกลัว ใช่ฉันเองเสี่ยวหวังมองไปที่เขาพลางแค่นเสียงพูดออกมาช้าๆตาเฒ่าหลี่แกเอาพลังชีวิตของฉันไปแกมีชีวิตสุขสบายดีใช่ไหม ขณะที่เธอพูดนั้นเธอก็เอื้อมมือไปที่คอของเขาพลางบีบมันค่อนข้างแน่น